สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับ Kangpikbin ช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ผมจะมาส่งต่อภาพในแบบสุดหล่อพร้อมสโลแกนเท่ๆกับออลแม็กกาซีนมาฝากกับทุกท่านในคลิปนี้นะครับเป็นการโพสต์จากออลแม็กกาซีนที่แม่เพนนำมาแชร์ไว้มีภาพพร้อมข้อความว่าความพยายามและอดทนจะพาเราไปถึงฝั่งฝันลีโออธิปโสดาลงทะเบียนสั่งจองออลแม็กกาซีนปกน้องลีโอวันที่ 1 ถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 จัดส่ง 13 กุมภาพันธ์ 2567 ที่จะถึงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นสโลแกนที่ใช้กับทุกๆคนและชีวิตจริงได้เลยนะครับเพราะน้องลีโอได้ใช้ความอดทนนี้จึงประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ได้นะครับส่วนโพสต์ล่าสุดของน้องลีโอก็ยังคงเป็นโพสต์ของวันวานที่ผ่านมานะครับเป็นการไปเยี่ยมหลวงพ่อนรงค์กับข้อความนี้มาเยี่ยมหลวงพ่อนรงค์หายไวๆนะครับหลวงพ่อเจ็บไข้มาไม่บอกกล่าวแม่ๆดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับแฮชแท็กสิริราชส่วนคิวงานในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้น้องมีถ่ายรายการนะครับมีถ่าย 2 วันติดต่อกันในวันที่ 8 และวันที่ 9 นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ Kangpikbin ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ